เดี๋ยวเราก็จะเตรียมขนย้ายดินถุงนะคะ เพื่อขึ้นเรือค่ะ ย้ายด้วยรถเข็นนะคะ เอาลงเรือค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ขน เอ่อ ดินถุงไปนะคะ สามสิบ แบบแบนกับ ยี่สิบ แบบกลมนะคะ ออกเดินทางค่ะ วังย่านะคะ
ห้าบล็อก
ห้าบล็อก ส่วนใหญ่ก็แห้งจะหมดแล้วนะคะ จุดที่รูรั่วแล้วนะคะ ตอนนี้วังป่าสูงกว่าวังย่านะคะ เราก็จะเห็นน้ำไหลแบบนี้นะคะ
ไปดูฝั่งนู้นเลย สามลูก
ดีขึ้น
กี่เปอร์เซ็นต์
เบาขึ้นเยอะ เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝายชะลอน้ำนะคะ เราก็ขนดินมาฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ